ไก่นึ่งสมุนไพร
เอา นึ่งไก่แซ่บๆนะพี่น้อง เฮ้ยนึ่งไก่สมุนไพร ชิมไปเลยครับพี่น้อง เด็ดครับ ช่ำๆไปเลย นี่ หนึ่งไก่บ้าน ช่ำๆหนึ่งไก่บ้านบ้านแบบช่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ
Wow.
สวัสดีครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องใส่ดันเข้าครัวมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าขอเสนอเมนูไก่นึ่งสมุนไพรแบบบ้านๆครับ
ครีเอเตอร์ มื้อนี้ ไก่
กับแจ่วรสเด็ดครับแซ่บๆครับพี่น้อง
มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้เฮามีเมนูหยัง สิมาฝากตอนพี่น้องเนาะ เมนูเด็ดๆเมนูแจ่มๆ เปิดหม้อพบกับเมนูนี้เลยครับปึงดึงดึงโอ้โห หนึ่งไก่ครับ ไก่เด็ดๆเนาะเดี๋ยวเอาไปตำน้ำจิ้มแซ่บๆตำน้ำจิ้มคักๆตำน้ำจิ้มนัวๆฝากตอนพี่น้องครับ นี่ เอามุมนี้มาฝากครับอ๋อนี่พี่น้องหนึ่งไก่เด้อ สูตรบ้านๆเฮา ว่า เมนูสุดแซ่บเดี๋ยวจะไปทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะพี่น้องเนาะทำน้ำจิ้มแซ่บๆฝากตอนพี่น้องกันไปครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ด พี่น้อง ตำแบบจับหยาบ น้ำจิ้มไก่นึ่ง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ไก่ หอมฉุนจัง หม้อรอบที่3จ้าไก่สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า นี่นะครับทุกคน ว้าว กินเลย
อืมคิดง่าย
เอาเลยครับ นั่นแหละ ว้าว
โอ้ยร้อน
ไก่นึ่งพูนๆจ้ะ โอ้โหนี่ สุดจัดสุดจริง
หอมมาก
ไก่นึ่งร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เราก็เอาเลย
โอ้โห มาเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งไก่ นึ่งไก่แซ่บๆเลยพี่น้อง เฮ้ย นึ่งไก่สมุนไพร ขาใหญ่ๆไปเลย ชิมไปเลยครับพี่น้อง เด็ดครับ สูตรเด็ดพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวบวกข้าวเจ้าได้ไหมนี่ กับน้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อผ่อยมากเลยนะ สุดจัดสุดจริงสุดปุดพี่น้อง พี่น้อง ฉ่ำๆไปเลย นี่ นึ่งไก่บ้าน ฉ่ำๆ นึ่งไก่บ้านๆ แบบฉ่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ